ขอบคุณทางบริษัทนะฮะที่ได้ให้เกียรติก็มาพูดเกี่ยวกับเรื่องการเลี้ยงกุ้งกับพวกเรานะมาดูนะว่าในเรื่องของ กุ้งเนี่ยที่พวกเราเลี้ยงอยู่เนี่ย มันเป็นกุ้งความเค็มต่ำ ของเราเนี่ยปัญหาจะไม่เหมือนกับพื้นที่อื่นนะต้องพูดอย่างนี้ก่อนของเราจะต้องเลี้ยงแบบไม่ให้คนอื่นเดือดร้อนนะไม่แน่ใจว่านครปฐมเนี่ยทางผู้ว่าเขาอนุญาตไหม ว่าเป็นสัตว์น้ำเลี้ยงโดยต้องมีการกำกับดูแลอะไรเนี่ยนะเขาใช้ศัพท์อะไรไม่รู้นะกรมประมงเขาใช้ศัพท์ ที่จะพยายามให้เกษตรกรเนี่ยเลี้ยงกุ้งได้โดยไม่ผิดกฎหมายมาตรา 9 เพราะฉะนั้นจังหวัดที่เลี้ยงกุ้งเยอะในเขตนี้นะในน้ำจืดเนี่ย มันมีอยู่แค่3จังหวัดนะราชบุรีนครปฐมแล้วก็สุพรรณบุรีที่เลี้ยงกุ้งความเค็มต่ำในระบบ ที่เราเลี้ยงกันอยู่เนี่ยมาตรา 9เนี่ยถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเขาเหมือนกับกึ่งๆอนุโลมแต่ยังไงก็ตามนะต้องเรียนอย่างนี้ว่าคนที่เขาไม่เลี้ยงกุ้งทั้งหมดนะเขามองว่าเอ้นี่มันกุ้งทะเลนะแต่เราเลี้ยงด้วยความเค็มต่ำ เขาไม่รู้นะว่าความเค็มต่ำมากๆนะหลังจากที่เราเปิดข้อออกมาเนี่ยความเค็มนี่แทบจะวัดไม่ได้เลยนะตอนจับ แต่เขาไม่รู้นะเขาคิดว่ามันเหมือนกับกุ้งทะเลความเค็ม30กว่าอย่างเงี้ย บ้านเรามีปัญหาเรื่องการสื่อสารให้คนเข้าใจเยอะมากเลยนะ ตอนที่เขาออกมาตรา 9มาปิดเนี่ยเขายังคิดว่าความเค็มเรา30กว่านะเนี่ยคือการสื่อสารที่เขาไม่เข้าใจกันสุดท้ายพอประกาศออกมาก็ทุกคนก็โดนล่างแหหมด เหมือนกับกัญชานะมีประโยชน์เยอะแยะเลยนะ แต่เราบอกว่าเป็นยาเสพติดประเภท 5ห้ามมีในครอบครอง ตอนนี้เขาอนุโลมว่าใครมีครอบครองก็ไปจดนะทุกคนก็มองว่าถ้ากูจดแล้วกูยังจะได้ใช้ไหมงั้นกูอย่าจดดีกว่า แล้วก็แอบใช้บ้านเรามักจะเป็นแบบนี้นะ ทำถูกต้องมีสัก500 ราย มุดดิน1 ล้าน ทุกเรื่องเลยนะ จะเป็นอย่างนี้หมดเลยนะ เราไม่ค่อยทันกับสถานการณ์นะ เลี้ยงกุ้งความเค็มต่ำเกิดจากประเทศไทยในภาคกลางนี่แหละ เราปิดมาตลอดเลยนะไม่ให้ประเทศอื่นเขาเอา วิทยาการแบบนี้ไปเลี้ยง เพราะเรากลัวว่า เดี๋ยวก็จะแข่งกับประเทศไทยแต่พอรัฐบาลประกาศมาตรา 9ปิดห้ามเลี้ยงกุ้งในพื้นที่น้ำจืด อาจารย์ในฐานะนักวิชาการก็ต้องเปิดประเด็นว่ามันทำลายสิ่งแวดล้อมจริงหรือความเค็มนิดเดียว ทั่วโลกก็รู้เลยนะ อาจารย์ก็พูดบอกว่าถ้าวันใดวันหนึ่งหลายประเทศเอาเทคโนโลยีของเราที่เราปิด อาจารย์เป็นปัญญาต่างประเทศไม่พูดเรื่องการเลี้ยงกุ้งน้ำจืดเลยนะ ริมทะเลล้วนๆให้เหมือนของเขาเขาจะได้ไม่รู้ว่าเราเลี้ยงกุ้งในพื้นที่น้ำจืดมันเลี้ยงง่ายกว่าเลี้ยงริมทะเลโดยเฉพาะราคาต่ำแบบนี้ ถ้าถามว่าใครเจ๊งก่อนพวกริมทะเลเจ๊งก่อนถ้า100 ตัว100 บาทนะเมื่อไหร่นะพวกที่อยู่รอดคือพวกเรา เพราะเราเลี้ยงแบบสบายๆใช่ไหมเลี้ยงกุ้งบางๆเลี้ยงกุ้งกับกุ้งกำกรามอาจจะแถมปลานิลบ้างเราไม่ได้ลงทุนเยอะ เพราะฉะนั้นวิชาการแบบนี้เราปิดตั้งนานนะจนทั่วโลกรู้ตอนที่อาจารย์จำเป็นต้องเปิด เพราะจะได้ให้ทั่วโลกดูว่า ความเค็มขนาดนี้มันทำลายข้าวตายจริงหรือองุ่นตายจริงหรือ ตอนนั้นอาจารย์ทำงานทดลองเยอะแยะเลยนะ ไปชี้แจง ในรัฐสภาทุกวันพุธอาจารย์ก็เลี้ยงกุ้งกับ พรรคพวกอยู่ที่ราชบุรีเลี้ยงอยู่ตอนนั้นก็เยอะนะ50-60 บ่อ ตั้งแต่วันปล่อยกุ้งจนกุ้งตายไม่ได้ดูกุ้งเลย เพราะมัวแต่ไปชี้แจงเพราะเลี้ยงกุ้งมันจะต้องเอาใจใส่เจ้าของจะต้องตามถึงต้องมีข้อมูลถึงยุคนี้นี่สบายนะ อยู่ตรงไหนก็สามารถที่เปิดดูได้เลยว่าสีน้ำบ่อไหนเป็นยังไงถูกไหมมีกล้องแล้วก็ติด เครื่องไม้เครื่องมือ มานั่งประชุมที่กำแพงแสนดูได้เลยนะถ้ามาจากสุราษฎร์ดูเลยว่าบ่อไหนเป็นยังไงตอนนี้ใครกำลังให้อาหารบ่อไหนได้ไหมมีข้อมูลเดี๋ยวนี้มันมีสามารถทำได้ง่ายเพราะฉะนั้นยืนยันอีกครั้งนะว่าพวกเราเลี้ยงกุ้งคนที่เขาไม่เลี้ยงกุ้งเขายังคิดว่า เลี้ยงกุ้งทำลายสิ่งแวดล้อมนะอาจารย์ไปรอบนี้ปรากฏว่าโต๊ะโผใหญ่ที่จัดงานเนี่ยก็เป็นอาจารย์รุ่นเดียวกับภรรยาอาจารย์นะเป็นอาจารย์อยู่ที่กำแพงแสนเนี่ย เขายังคิดอยู่นะว่าการเลี้ยงกุ้งเนี่ย น้ำจืดทำลายสิ่งแวดล้อมให้เราก็ไปแสวงบุญมันต้องจิตสงบ โกรธใครไม่เป็นใช่ไหมวันนั้นก็เลยต้องขึ้นชี้แจงหน่อยเขาชี้แจงว่าเฮ้ยนี่เข้าใจผิดเลยนะความเค็มที่เราเลี้ยงจริงๆถ้าสื่อสารให้เข้าใจง่ายนะเราถามพวกเราว่าใครเคยป่วยแล้วโดนให้น้ำเกลือมั้ง มีไหมในนี้ ไม่เคยโดนให้น้ำเกลือ อาจารย์เจอมา2 รอบแล้วนะ น้ำเกลือที่เขาให้เราเนี่ยนะ รู้ไหมว่าความเค็มเท่าไหร่ 0.85% เท่ากับ 8.5 ppt แล้วเราเลี้ยงกุ้งของเราตอนจับความเค็มเท่าไหร่เหลือไม่ถึง1ถูกไหมความน้ำเกลือที่เราได้รับตอนเราป่วยเนี่ย เข้มข้นกว่าที่เราเลี้ยงกุ้ง8 เท่าแล้วคุณกลัวอะไร เนี่ยถ้าสื่อสารแบบนี้คนจะเข้าใจง่ายว่าเราใช้ความเค็มต่ำขนาดไหน อาจารย์เคยคุยแบบนี้กับรองปลัดกระทรวงทรัพยากร ท่านเกษียณแล้วแล้วก็ไปตรวจโครงการด้วยกัน ท่านว่าไงรู้ไหมพออาจารย์บอกว่าความเค็มที่เราเลี้ยงกุ้งอยู่ตอนนี้ต่ำกว่าที่เราให้น้ำเกลือ8 เท่า ท่านบอกแค่นั้นเองเหรอ ผมถามท่านกลับบอกแล้วตอนที่กรมทรัพย์จะปิดใช้มาตรา 9เนี่ยคิดว่าเท่าไหร่ คิดว่าเหมือนน้ำทะเล คนละโลกเลยนะเนี่ย แสดงว่าบ้านเราเนี่ยการสื่อสารการให้สาระความรู้กับเกษตรกรเนี่ยกับระดับข้างบนนะ ลงมาถึงระดับล่างเนี่ยมันมีปัญหาเพราะฉะนั้นยุคนี้แล้วเนี่ยเราจริงๆเราต้องตามทันข้อมูลเราเลี้ยงกุ้งความเค็มนิดเดียว คนนอกไม่เข้าใจเลยนะคนที่อาจารย์ไปด้วยที่ว่ารุ่น KU 27เนี่ยเขายังคิดว่ามีปัญหาอยู่นะ เขาอยู่คณะเกษตรอาจารย์คณะประมงเองครึ่งหนึ่งนะยังคิดว่ามีปัญหาเลย แล้วนับภาษาอะไรกับคนที่ไม่จบประมงถูกไหมอาจารย์คณะประมงประมาณ80คนครึ่งหนึ่งยังมองว่าการเลี้ยงกุ้งความเค็มต่ำแบบที่เราเลี้ยงมีปัญหา จนกว่าเราจะมาพิสูจน์ด้วยตัวเองว่าความเค็มมันต่ำมาก มันไม่มีต้นไม้อะไรตายหรอก เราปลูกอะไรคันบอกก็ได้เต็มไปหมดแล้วยิ่งมีเกลือนิดๆนะถ้าลองปลูกมะม่วงหรือปลูกอะไรมันจะหวานกว่าที่ไม่มีเกลือ ท่านสังเกตไหมว่า ที่ไหนที่มีดินเค็มนิดๆผลไม้จะหวานกว่าท่านรู้ไหมว่าหวานกว่าเพราะอะไร ทำไมพอมีดินเค็มนิดๆแล้วมันผลไม้มันถึงหวานกว่า สมัยก่อนส้มบางมดนะหวาน เพราะน้ำแถวนั้นมันมีความเค็มถูกไหมที่ปากพนังเห็นไหม ส้มโออะไรทับทิมสยามใช่ไหมที่เป็นแบบที่ของปากพนังที่แบบเนื้อแดงแบบหวานเจี๊ยบเลย เพราะมีความเค็มแต่น้ำท่วมทุกปีตอนนี้ก็ย้ายขึ้นบก มาปลูกบนบกพอปลูกบนบกทีนี้ไม่ค่อยหวาน เป็นเรื่องเลยทีนี้จริงไหม เพราะการที่มีเกลือคือโซเดียม มันจะทำให้โพแทสเซียมที่อยู่ในดินเนี่ยมันออกมาละลายออกมาเยอะเพราะฉะนั้นต้นไม้ก็จะใช้โพแทสเซียมเข้าไปได้เยอะ มันก็เลยทำให้เกิดรสหวานใน ผลไม้เยอะเยอะขึ้นสังเกตไหมเวลาเราพูดถึงปุ๋ยหวานเกษตรกรชอบพูดว่าปุ๋ยหวานคืออะไรไหม 0 0 60 ใช่ไหม ก็คือโพแทสเซียม NPK ก็คือโพแทสเซียมล้วนๆ เพราะฉะนั้น ตอนนี้เราก็ต้องมีงานวิจัยว่าเอ๊ะเวลาปลูกส้มโอ ในพื้นที่เดิมที่น้ำท่วมอยู่เรื่อยทุกปีท่วม ต้นไม้ก็บางส่วนตายไม่ตายก็เกษตรกรร้องเรียนกรมชลก็ไปป้องน้ำเอากระสอบไปป้องน้ำสูบออกเสียงบบานเบอะเราเลยมองว่าแล้วทำไมกรมพัฒนาที่ดินไม่เขียนโครงการมาเลยว่าที่ไปปลูกบนบกขึ้นมาเนี่ย มันไม่หวานเพราะขาดอะไร เช่นต้องเติมเกลือเติมปุ๋ยอะไรที่มันมีสัดส่วนของโซเดียมสักหน่อยแล้วก็ โพแทสเซียมเพิ่มขึ้นหรืออะไรว่ากันไปโดยไปสำรวจพื้นที่เดิมก่อนว่าที่มันหวานเนี่ยมันดินเป็นยังไงประมาณอย่างนี้หลายๆเรื่องเนี่ยคนที่อยู่นอกวงการเขาไม่รู้ พอไม่รู้ก็ คิดในทางแง่ลบไปก่อนถูกไหม เพราะเรื่องกุ้งผมขอร้องนะว่าถ้าเราจะป้องกันตัวเองนะเราต้องอย่าทิ้งน้ำต้องระบาย หรือถ้าจะทิ้งน้ำ น้ำที่ทิ้งจะต้องบำบัดก่อนก็คืออย่างน้อยตัวตะกอนหนักกับเขียวๆทั้งหลายแหล่เนี่ยให้มันอยู่ในบ่อบำบัดของเราแล้วก็ค่อยๆ เอาออกที่พูดเรื่องนี้เกริ่นนานเนี่ยนะเพราะว่าไม่งั้นคนที่เขาไม่เกี่ยวข้องในวงการเขามองในแง่ลบมาก นี่ค่อนชีวิตเลยนะอาจารย์ต้องเถียงกับหลายบุคคลจนบางครั้งจากเป็นเพื่อนจนจะโกรธกันนะเพราะหนึ่งเรามีข้อมูลเชิงวิชาการแต่เขาเถียงจากความรู้สึกคนที่อยู่ตรงข้ามเขาเถียงจากความรู้สึก แต่เราเถียงจากข้อมูลวิชาการที่เราทดลองเราเก็บข้อมูลจริงๆว่าความเค็มเท่าไหร่ มันไปตรงไหนบ้างมันหายไปไหนแล้วทำไมมันไม่สะสมเพราะอะไร เราอธิบายได้หมด อันนี้ต้องเกริ่นตรงนี้นิดหนึ่งก็ขอร้องนะ